2 นาทีครับ อีก2 นาทีครับผม เพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมนะครับ ขอประกาศนะครับ
ครับตัวแทนนะครับทั้ง5ท่านของแต่ละหนึ่งกลุ่ม
เพราะ ว่าวันนี้ อารมณ์ดี กว่าเมื่อวาน ลอง วีคเอนนี้ มีเวลา อีกตั้งนาน
สุจริตเจริญช้า หลาย ๆ ท่านในที่นี้คงเคยได้ยินสำนวนไทยที่ว่า ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม เคยได้ยินหรือเปล่าคะ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน สุจริตค่ะทำอะไรเนิบๆช้าๆ ถูกต้องใครมอง ถึงแม้ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้แต่ตัวเราอะค่ะ เรารู้ว่าเราทำผิด เรารู้ว่าเราพูดผิด เรารู้ว่าเราคิดผิดสำหรับฝ่ายดิฉันอย่างไรเสียก็ขอเสนอว่า สุจริตเจริญช้า น่าภูมิใจดีกว่า มีเกียรติกว่า ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับหัวหน้าฝ่ายเสนอครับพี่เปา
ของเรานะครับได้อยากพัฒนาเร็วต้อง Corruption นะครับไม่ได้ยินคำว่า Corruption เราก็จะดูในสิ่งที่ มองไปในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ดีทำแล้วไม่ดี แต่ถ้าเรามองอีกทีนึง Corruption แล้วทำให้ประเทศไทยเจริญทำให้ประเทศไทยมีความก้าวหน้ากับ Corruption แล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นประชาชนจะเรียกอะไร
คือคำว่า Corruption ก็คือการโกงนะคะในเมื่อท่านโกงแล้วให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองมันจะเจริญรุ่งเรืองได้สักกี่น้ำคะขอบคุณค่ะ
ที่ ประธานฝ่ายสุจริตนะครับที่พูดว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับผมก็มีสุภาษิตมาค้านิดนึงครับ เราก็จะพบไม้งามยามขวานบินได้เหมือนกันนะครับ นึกถึง อีกหนึ่งสิ่งนะครับก็คือ ambulance ครับ ในนี้ใครรู้จัก ambulance ไหมครับ ambulance ก็คือรถฉุกเฉินรถพยาบาลถ้าเกิดว่าเรา มัวแต่สุจริตเอ้ยรถพยาบาลมาข้างหลังเปิดไซเรนทำไมเสียงดังตามคิวสิเป็นไงครับคนในรถเป็นไงครับตายไหมครับ
จะหนีไปทำในสิ่งที่ต้องการ ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากเจอมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ
ฝ่ายเสนอครับผม
สวัสดีครับณัฐพลบุญทองนะครับอิงโกะนะครับเป็นผู้สมัครสรุปคนที่2
ครับผมนะครับนายสมพงษ์
นะครับด้วย
จะขออุปถัมภกจะยอยกพระศาสนาจะปกป้องขอบขันธสีมา ประชาชนแลมนตรีเห็นไหมคะมีคำว่าอุปถัมภ์เข้าใจไหมคะอุปถัมภ์อะค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าเขาจะมาสอนภาษาไทยหรือว่ามาสอนอะไรครับ ขึ้นต้นด้วยอะไรนะฮะ definition หรือว่าคำจำกัดความด้วยมาแน่นมากนะครับ ทุกคนก็งงไม่มีใครสนใจนะครับ เอาจริงๆ เพราะว่าระบบของคุณเนี่ยผมคิดว่าเป็นระบบที่อุ่นใจนะ อุ่นใจแต่ไร้คุณธรรมฮะ
ส่วนร่วมในรู้สึกความรู้สึกสำนึกในการเป็นพวกพ้องเดียวกันค่ะ พวกพ้องตรงนี้ก็คือเหมือนฉันเห็นว่าเอนั่นเพื่อนฉัน พวกพ้องเดียวกันฉันก็ต้องช่วยเหลืออุปถัมภ์เพื่อนฉันค่ะ หลักธรรมาภิบาลจะทำให้ความสุขของคนในสังคมเกิดขึ้นนั้น ดิฉันเห็นด้วยค่ะ แต่ดิฉันเห็นยิ่งกว่ากับคำว่าอุปถัมภ์ของดิฉัน ก็จะมีความสุขของคนในสังคม แล้วก็ของหมู่คนในกลุ่มคนดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันก็ขอยืนยันอีกทีค่ะว่าอุปถัมภ์ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เรามาเสวนาเนี่ยก็เหมือนเราแลกเปลี่ยนความรู้ก็เป็นบุญนะคะ ขออานิสงส์ผลบุญเป็นทุนนี้ ให้ทุกท่านมีสุขทุกห่างหาย อีกพวก โลกสวยพ่ายแพ้และวางวาย อีกโจรใต้ตายหาหมดทั้งโคตรเลยค่ะ
โอ้ เรื่องซุบซิบกันไปตามๆกัน
อยากจะหนีไปทำในสิ่งที่ต้องการ ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากจะมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ